DeeDenmark
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำไก่ต้มน้ำปลานะคะ โอเคล่ะ เราจะวาง ตะไคร้ลงไปก่อน อันนี้ตะไคร้นะครับ ต่อไปตามด้วย ขิง เอ้ย ใช่ ข่าแห้งครับผม โอ้ หลงขิงหลงข่า <laughs> ข่าแห้ง โอเคละใบมะกรูดครับผม กระเทียมบุบๆนะคะ บุบ โอเค จากนั้น ตามด้วยไก่จ้า วางลงไปเลยจ้า จากนั้นใส่น้ำลงไปให้ท่วมไก่นะคะ เอาแค่ท่วมไก่พอครับผม โอเค โอเค แค่ท่วมไก่นะคะ โอเคล่ะ หลังจากนั้นเราจะมาเท ซอส ต้ม น้ำปลาลงไปนะคะ ในนี้ก็จะมีเกลือน้ำปลา น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ เราจะใส่ลงไป เราจะปรุงแบบ ใส่ลงไปน้อยๆก่อน แล้วเดี๋ยวพอสุกชิมแล้วยังไง เดี๋ยวเราเพิ่มเติมทีหลังได้นะคะ โอเคล่ะ เอาลงไปเลยจ้า ล้าง เทน้ำซอสลงไปเลยครับ โอเค เดี๋ยวล้างถ้วย ด้วยน้ำแล้วลงไปเสียดายซอส โอเค โอเค เดี๋ยวมาเริ่ม ต้มกันเลยนะคะ เราจะต้มที่ไฟแรงก่อนนะคะ พอเขาเดือดแล้วค่อยลดไฟลงแล้วก็เคี่ยวต่อนะคะ เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะลดไฟลงนะคะ โอเคล่ะ แล้วเดี๋ยวเคี่ยวต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะสุกเนาะ ขั้นตอนนี้พอเดือดลดไฟลงแล้วก็เราสามารถชิมได้เลยว่าได้รสที่เราต้องการหรือยังนะคะ ขาดเหลืออะไรก็เติมรสชาติที่ตัวเอง ชอบได้เลยค่ะ โอเคล่ะเดี๋ยวเคี่ยวต่อจน น้ำซอสเข้าไปในเนื้อไก่นะคะ แล้วก็จนกว่าไก่จะมีเนื้อนุ่ม ทานง่ายนะคะ โอเค เคี่ยวต่อไปครับ ด้วยไฟกลางครับ งานของเราชิมแล้วรสชาติผ่านนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าเป็นซอสหวานก็ได้อาหารสำหรับมื้อเย็นเราเสร็จแล้วค่ะทุกคนไก่ต้มน้ำปลา ไปแล้วไปแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ